สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเสนอหลวงพ่อนะคะ แอดไลน์มาที่นะคะ แอดไลน์ได้นะคะ เกสรขีดหนึ่งเก้าค่ะ นะคะ ติดต่อเบอร์นี้ได้นะคะ ศูนย์ แปด สี่ หก แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ เฟซบุ๊ก นะคะ เกสรม่วงมั่งมีค่ะ วันนี้เราจะมาเสนอหลวงพ่อสดนะคะ หลวงพ่อสดค่ะ นะคะ ตั้งโต๊ะได้นะคะ หลวงพ่อสด เนี่ยค่ะ ผิวสวยนะคะ เดิมๆค่ะ หลวงพ่อสด
เอาพามาให้
นะคะ ค่ะ นะคะ หลวงพ่อสดนะคะ เดิมๆค่ะ ขนาด
นี่พันสามนี่
เนี่ยค่ะ
กระเป๋า
หลวงพ่อสดนะคะ อยู่เดิมๆค่ะ ขนาดตั้งโต๊ะนะคะ ราคาสามร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ หลวงพ่อสดนะคะ เป็นหลวงพ่อพระพุทธชินราชตั้งหน้ารถนะคะ เนี่ยค่ะ สวย ผิวเดิมๆนะคะ หลวงพ่อพระพุทธชินราชค่ะ นะคะ ก้นนะคะ
ที่หายแล้วเราก็มองไม่เห็นเลย
สวยนะ หลวงพ่อชินราชนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้า หมายเลขสองนะคะ ต่อไปหมายเลขสามค่ะ หมายเลขสามจะเป็นหลวงปู่แหวนค่ะ สวยนะคะ หลวงปู่แหวนค่ะ นี่นะคะ ขนาดคล้องคอนะคะ คุณลูกค้า ดูกรอบข้าง แล้วด้านหลังค่ะ นี่นะคะ เดิมๆนะคะ คุณลูกค้า สองร้อยบาทค่ะ พร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้า หมายเลขสาม หมายเลขสี่ เนื้อผงค่ะ เป็นเนื้อผงนะคะ หลวงพ่อพระพุทธชินราชค่ะ เป็นเนื้อผงนะคะ เนี่ยค่ะ มวลสารพิษสวยนะคะ นะคะ ด้านก้นนะคะ องค์ละสองร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้า หมายเลขสามนะคะ หมายเลขสี่ ต่อไปจะเป็น หลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงิน รุ่นกระจอบนะคะ ผิวสวยค่ะ เดิมๆนะคะ เก่าค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านข้าง ด้านหลังนะคะ ก้นค่ะ ผิวเดิมๆนะคะ หลวงพ่อ หลวงพ่อเงินค่ะ สองร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้า หมายเลขหกค่ะ นะคะ หลวงพ่อพระพุทธชินราชค่ะ หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะ สองห้าสามห้าค่ะ หลวงพ่อพระพุทธชินราชค่ะ เนี่ยค่ะ ดูขอบนะคะ ขอบจะสวยนะคะ ด้านหลังจะเป็นรัชกาลที่ห้าค่ะ นะคะ เป็นคล้ายๆหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นคนสร้างค่ะ หลวงพ่อพระพุทธชินราชค่ะ สองร้อยบาทนะคะ คุณลูกค้าพร้อมส่งค่ะ
แล้วในเว็บมันเด้งเมื่อวานก่อนราคาจะปรับตามดูราคา
สนใจนะคะ สนใจแอดไลน์ได้นะคะ คุณลูกค้า แอดไลน์เกสรขีดหนึ่งเก้าค่ะ แอดไลน์มาได้นะคะ เกสรพระเครื่องท็อปไอทีค่ะ นะคะ สอบถามได้เบอร์นะคะ ศูนย์แปดสี่หกแปดแปดสี่ศูนย์เจ็ดเก้า ค่ะ เฟซบุ๊ก เกสรม่วงมั่งมีนะคะ คุณลูกค้า สนใจทักไลน์ได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ คุณลูกค้า